โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยฮะแล้วก็เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมที่โคตรจะเก่าแบบ เก่ามากๆนะฮะก็คือเกมกูลนั่นเองนะครับเห็นเขาแบบว่าทำรีเมคใหม่หมดเลยรีเวลคือเอาง่ายๆคือรีทุกอย่างเลยนะฮะคือ นานๆอัปเดตทีละพออัปเดตปุ๊บเนี่ยเหมือนจะรีทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับก็เอาจริงเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกมนี้อะไรจริงจังขนาดนั้นนะแต่ว่าเมื่อก่อนก็เคยเล่นอยู่อะนะ ก็เลยคิดว่ามาลองดูที่ว่ามันจะบรรยากงบรรยากาศในเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับผมก็จะมีฝั่งกูลฝั่งมนุษย์นะครับ ผมทำการลองไปเล่นฝั่งกูลดูนิดนึงแล้วนะครับไม่จะว่าน่าเป็น ไอ ดี นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่าฮะเข้ามาเป็นฝั่งกูลนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่นะครับ โอเค เฮ้ย เชี่ยหางใครวะ ผมอาจจะไม่ค่อยรู้ชื่อตัวละครเท่าไหร่เพราะผมก็ไม่ได้ดูเรื่องกูอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่าเลเวลมันตันเท่าไหร่เนี่ย เลเวลเลเวล ฮะไม่บอกเหรอ อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วไม่บอกเลย <laughs> ไม่บอกเลเวลด้วยว่าเวลเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเควิ่งได้ไหม W สองครั้ง เอ่อ shift ล็อกเป้า มันจะวิ่งไม่ได้นะทุกคน status อันนี้เป็น quest โอเคเออเหมือนจะมีรับ quest ด้วยเหรอเมื่อก่อนมีรับ quest ป่าวะไม่แน่ใจแล้วก็ status ประมาณนี้นะครับ มันวิ่งมันวิ่งไม่ได้จริงๆเหรอทุกคนผมลองกด shift ทุกอย่างแล้วมันวิ่งไม่ได้นะเนี่ย W สองครั้ง dash เนี่ยแค่เนี้ย แค่แค่ W สองครั้ง dash แค่เนี้ย <laughs> ทำไมปุ่ม dash เขาไม่ปรับเป็นตัว Q วะ ลำบากจังวะเดี๋ยวจะไปไหน จะไปไหน เอ้ยขอกินหน่อยแล้วคนหนึ่งก็ยังดีนะหนุ่มนะ ขอกินหน่อย แทงจุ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  ขออนุญาตกินนะครับ เออโอ้โหเสร็จแล้วโอ้โห โอ้ แค่แค่ฆ่าคนเดียวมันลำบากยังวะดูนะ <laughs> อันนี้เราดูเลเวลเรายังไงวะข้างบนนี่เหรอ ไม่ใช่ปะอันนี้เป็น พี วี พี น่าจะด้านขวาบนนะหกนี่คือน่าจะเป็นเลเวลนะครับ stat status นะครับ มา มาเล่นฝั่ง ซี ซี จี มั่งดีกว่า ซี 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 จี นะออกเสียงยากจังวะเนี่ย ซี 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 จี มา ฝั่งนี้ผมค่อนข้างถนัดเลยนะครับแม่ ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่อะแต่ว่าของก็น่าจะหายหมดนะ <laughs> ดูทรงของก็น่าจะหายหมดนะครับฝั่งนี้นี่นะจัว โอเคเราได้ดาบมานะครับดาบล้มต้นงงๆนะครับ ซึ่งเขาเป็นบอกเลยว่าดาบผมน่าจะหายหมดนะครับผม จั่ว จั่วจั่วจั่วเป็นไงเนี่ยฝั่งนี้มันพิ้วกว่าจริงนะเว้ยว่า จั่ว โอเค อันนี้คืออะไรอะ What มั่วแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกดมั่วแล้วไอ้นางอ๋อวิ่งได้นี่หว่า กดอะไรวิ่งอะ X เหรอ อ๋อกด X กด X วิ่ง เวน <laughs> อันนี้น่าจะเป็น quest หรือเปล่าเนี่ยแล้วมันมันจะยืงยืงนั่นน่าจะเป็น quest นะทุกคน สวัสดีน้อง เรามาทำงานล่ากูลกันดีกว่าเลเวลหนึ่งโห สามร้อยสองร้อยหกร้อยเชี่ยเฮ้ยนายก็แต่งตัวเต็มยศเหมือนกันดิหว่าอาจจะไปล่าที่ไหนอ่ะ เจ๋งดีนี่ เราไปล่ากรูนกันดีกว่าจะไหวไหมเนี่ย เอ๊ะอะฮะ what คืออะไรอ่ะ เอ้ามีตรงนี้ด้วยเหรอ อัปเกรด อ๋อ นี่ไง status ก็ว่าอยู่นะ โอเค ดูแล้วมันอัพ status ตรงไหน โอเค ไม่ได้กดดู อ๋อ ตรงนี้ไม่แน่วันนี้เป็นเป็นแบบว่าเหมือนแบบ ข้อมูลตัวละครเราเนาะ อันนี้เป็นแบบที่อัพเลยนะ โอเค เข้าใจละ เมื่อกี้ไม่ได้กดตอนเล่นกูเมื่อกี้ มา ทำการชักดาบ เอ่อโห ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย ปั๊บ โอ้โหโคตรเอ้ย กูมันเก่งอย่างวะ ฟับเฮ้ย เฮ้ย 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 อ่ะกูตายแล้ว what ชื่อไหววะ เฮ้ยกูไหววะ ไหววะเนี่ย ไม่ลอง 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 ไม่เลอะ ไม่รู้ ไม่ลอง ไม่ลอง ไม่เลอะโอ้โหเหี้ยโคตรถึกเลย โคตรถึกเลยครับ ปั๊บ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 ไม่ลอง ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ลอง เฮ้ย ไหว ผมว่าเราไหววนผมว่าเราไหววน ผมว่าเราไหวเว้ย ผมว่าเราไหวเว้ย ฮะ what the fuck ไอ้เชี่ยโคตรแรง แทงชุบ เอาเว้ย แทง combo คอมจอย combo คอมจอย combo คอมจอยเอ้ย เอาแล้ว เอามาแล้วไง combo แล้ว เริ่ม combo เป็นแล้ว เริ่ม combo เป็นแล้ว เริ่ม combo เป็นแล้ว ไอ้น้อง แทง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหัวไหวไหวเว้ย ผมว่าเราไหวเว้ยทุกคน ผมว่าเราไหวเว้ย เฮ้ยแต่คาดเลยว่าเวลก็ฉูด แน่นอน ไอ้หมอนี่น่าจะเก่ง ไอ้หมอนี่น่าจะเก่ง <laughs> ยังกูโดนเด็กไอ้เด็ก <laughs> แต่แบบผมรำคาญไอ้เส้นตรงนี้มากเลยวะ ยาวออกนะทุกคน แต่ไม่รู้ออกไงนะ นี่นะ เฮ้ยเนี่ยชิบหายแล้วมัวแต่โม้ไม่ดูจอเมื่อกี้ เฮ้ยเออเกือบตาย เฮ้ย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  ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมแพ้ ทิ่มเลยไอ้น้องทิ่มเลยเฮ้ยตกใจหมด เชี่ยจะตาย มาดิมาดิครับ เก่งมากก็มาดิแก ไม่ได้กลัวนะฮะไม่ได้กลัวนะฮะไม่ได้กลัวนะฮะ แทงเลยแทงเลยมาดิมาดิเออเยี่ยมปัดปัดไม่โดนก็เอ้ยอะไรอ่ะเออเฮ้ยเซอร์ปิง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  เกมดีอีสปอร์ต เกมดีอีสปอร์ตตาย เรียบร้อย เวลสิบเก้าเลยทุกคนเชี่ย โคตรเหนื่อย <laughs> เชี่ยเป็นโคตรเหนื่อยเลย เราควรอัพอะไรดีอ่ะ เออมีแปลไทยไหมไอเราก็ข้างงงอังกฤษด้วยดิ เอาไม่แปลด้วยเหรอชิบหายแล้วอันก็เอาแบบ เฉลี่ยเฉลี่ยไปละกันนะฮะ เฉลี่ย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  โอเค คืออะไรอ่ะใช้ไม่ได้ทำไมอ่ะ เอาทำไมมันมันทำไมผมใช้กูดไม่ได้อ่ะ ไงทุกคนมันต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนหางแต่ว่าเหมือนผมยังไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะรีใหม่หมดเลยนะครับแต่ก็สามารถซื้อได้นะ โอ้นี่ไงหางแต่ละหางนะครับ แสนเราเราดูตัง ตังเกมนี้มันคืออะไรอะเออว่ะตังเกมนี้มันคืออะไรอันนี้เหรอ อันนี้ป่ะเยน โอ้สภาพเยนกูแบบ <laughs> พันกว่าบาทนะ ชีวิต ที่หายนะ ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอออันนี้มันไม่มีเนาะก็เลยกดไม่ได้โอเค ถ้าเราอู้เอ้ยอันนี้รู้จักอันนี้รู้จักอันนี้ผมรู้จัก อันนี้แบบว่า ไอตัวอะไรนะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไอทาราติมันตัวอะไรวะอ่าช่างมันนะแต่ว่าผมผมจำได้คุ้นๆนะตัวนี้อย่างอื่นผมไม่คุ้นเลยเพราะไม่เคยดูนะผมดูกูน้อยมากนะปัจจุบันเนี่ย โอเคก็ไม่มีไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยนะครับ โรบักอะ ผมไม่ลองซื้อให้ทุกคนดูละ ร้อยห้าสิบโล ถ้าถ้าอันท้ายเท่าไหร่อะ What the hell เอ้ยแปดร้อย เฮ้ยแปดร้อยเหรอ อืมแพง <laughs> ทั้งทั้งตรงมิวศูนย์โลบักไอเวน โอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนนะครับใช่วิธีการเปลี่ยนหางก็วิธีวิธีการมาซื้อหางนี้ก็ ตรงนี้นะครับทั้งเปลี่ยนหางซื้อหางเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมย้ายไปฝั่งคนดีกว่า อ๋อหรือว่าเป็นเพราะ ผมว่าใช่แน่เลยว่ะ เดี๋ยวมึงนะเพราะว่าเกาะนี้เรามือบอลใช่ไหม เกาะนี้เรามือบอล เพราะว่าเรามาเปลี่ยนนี่ไงเออเรามาถอดออกทุกคนมันเลยมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ทุกคนมันเลยกลายแบบว่าเป็นแบบไม่มีอะไรเลยนะครับต้องไปใส่ก่อนนะครับโอเค อ่าฮะเข้าใจแล้วล่ะไอ้น้องมา ไหนลองมาเล่นฝั่งกลูนบ้างดิ เป็นยังไง เพราะว่าก่อนนี้เราเล่นแบบงูปลาปลามากเลยนะคอมมูไม่เป็นนะครับ <laughs> กูกูตายกูว่ากูตายแน่ๆแต่ลองดูจะเป็นไรปังแน่เป็นไรไปลองกูจะเป็นอะไรไปเอ้ยไหวไหวผมว่าเราไหวทุกคน ผมว่าเราไหวเว้ยผมว่าเราไหวเว้ยผมว่าเราไหวเว้ย คิดว่าแท้วะ หางนายอ่ะ รู้จักเปล่ากิ้งจิ้งจอกสามหางแทงแม่งอืม เฮ้ยก็ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าก็ไม่ได้เก่งนะนี่เนี่ยแทงเลย แทงจุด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  โห เราก็เบาเหลือเกินเบาเหลือเกินเบาเหลือเกิน เอ้ยทำไมมันดูว่า smooth จังวะ หรือว่ามันเป็นเซิร์ฟวี <laughs> เซิร์ฟวีเมื่อกี้ผมเข้าตอนเล่นแบบว่าไอ้ฝั่งทีจีไปกับผมแบบว่าเข้าไปเซิร์ฟธรรมดานะครับก็เลยว่า ping ping หน่อยก็ เอ้ยพอ smooth แล้วมันก็ดีขึ้นนะทุกคน เฮ้ย มันถึกจังวะ ชุบปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  ชุบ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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ แค่ฆ่าตัวเดียวยังยากเลยชีวิตกู แค่ฆ่าตัวเดียวยังยากเลย อืม แทงแทงแทง แทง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  ปับปับปับปัดปัดปัดแทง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 เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันก็มันอยู่กันนะฝั่งกูเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ กูแทง ปับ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  ปับปับปับ ปับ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  ไอ้ปีกไม่ใช่ปีกดิหางอะหางของไอ้นี่มันเท่นะทุกคนเหมือนไอ้ของผู้หญิงในเรื่องเลยอะผมจำไม่ได้ว่าจะเคยดูนะมันเป็นตัวผู้หญิงอะ มันมันบอกมันเท่นะหางอย่างเงี้ย มันก็เท่เอาเรื่องอยู่นะอืม ทิ่มเลย ปัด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  ปับปับปับ แทงไส้ โอ้โหโคตรตึก ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ปิดฉาก เฮ้ยไม่ตายปิดฉาก กินเลย แสบแซบเลยพี่น้องแสบแซบเลย แสบแซบเลยนี่แสบแซบเลย อัพตรงกลางเลยไม่รู้คืออะไรอัพเลยอัพเลยมันคือความแรงป่ะทุกคน ตรงกลางเนี่ย ไม่แน่ใจเอาอัพไปก่อนอยากลองดูว่าแรงขึ้นด้วย ทุกอย่างต้องไม่กันแล้วก็ผมคงจะไม่เล่นอิหรักอยู่แล้วเพราะว่าผมต้องไปทำฟาร์มแบบอื่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวเล่นไอดีลองแล้วกันนะแบบนี้นะครับ มัน โอ้เกลียดเริ่มขี้เกียจตีแล้ว ปั๊บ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 เอาทุกคนในคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะเผื่อใครแล้วก็ผมก็ทิ้งลิงก์นี้เอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับบ๊ายบายครับทุกคน จูกูไอ้น้องรัก